สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกัน เช่นเคยนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเนาะ เพจของเรามีชื่อว่าเตรียมสอบสภาการพยาบาล วันนี้คอนเซปต์ก็คือจะมาพูดเกี่ยวกับวิชาเดิมคือวิชากฎหมายนะ ก็คือ จะพูดในเรื่องการเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพของเราเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เกี่ยวกับเรามากที่สุดเนาะ ก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงเกี่ยวกับการ สอบเพื่อรับใบประกอบวิชาชีพเนาะ ในการสอบเพื่อรับใบประกอบวิชาชีพนะ จะแบ่งเป็น2กรณี คือในกรณีที่เป็นสัญชาติไทยกับไม่ใช่สัญชาติไทย ง่ายๆเลยที่เป็นสัญชาติไทยก็คือเราทุกคนนี่แหละ นักศึกษาพยาบาลทุกคนเนาะ หลักๆเลยที่ต้องทำง่ายก็คือการขอขึ้นทะเบียนเป็น สมาชิกสามัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การสอบทั้ง8วิชา แล้วก็ต้องเป็นภาษาไทย เพราะเราอยู่ไหน อยู่ประเทศไทย ก็ต้องสอบเป็นภาษาไทยเนาะ อย่างเช่นเราไปต่างชาติ เราจะไปสอบเอาใบประกอบเขา สมมติว่าเป็นอังกฤษอะไรเงี้ย ก็คือมันก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้หลักคิดง่ายๆ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่า 2ข้อนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ จำง่ายๆเลยก็คือไม่ว่าจะสัญชาติไทยหรือไม่ใช่สัญชาติไทย คือ2สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนที่อยากได้ไปประกอบต้องทำ แต่ในกรณีที่ไม่ใช่สัญชาติไทย มันจะมีเพิ่มมา2หัวข้อ ก็คือเกี่ยวกับการมีภูมิลำเนา ก็คือการเขาเรียกว่าอะไร ย้าย สมมติว่าเป็นพยาบาลจากประเทศลาวมา คือต้องมาอยู่ในประเทศไทยอ่ะ อย่างน้อย6เดือน แล้วก็ ต้องนำ สมมติ ประเทศลาวใช่ไหม เขามีเรียนวิชาชีพพยาบาล เขาก็ต้อง มี ใบประกอบวิชาชีพจาก ประเทศตนมา แล้วก็เอามายื่นกับ เหมือนกับมายื่นของเราเพื่อขอสอบ ต่อไปไปดูข้อสอบกันนะ ก็ ข้อสอบนะ โจทย์จะถามเกี่ยวกับพยาบาลสัญชาติฟิลิปปินส์ แน่นอนว่าสัญชาติฟิลิปปินส์นี่ไม่ใช่คนไทยแล้ว ก็จบพยาบาลมาจากประเทศฟิลิปปินส์ จบประเทศฟิลิปปินส์ด้วย ต้องการมาทำงานในโรงพยาบาลเอกชนที่รับเฉพาะชาวต่างชาติ ต้องปฏิบัติเพิ่มเติมจากพยาบาลไทยอย่างไร ก็อย่างที่บอกไปว่า ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศก็คือ ต้อง สมัครสมาชิกสามัญ 1 สมัครสมาชิกสามัญ 2 สอบ8วิชาเป็นภาษาไทย แน่นอนว่ากอไก่เขาบอกว่าสอบเป็นภาษาอังกฤษแสดงว่าข้อนี้ผิดแล้ว แล้วก็ ต่อไปขอไข่บอกว่าสมัครได้เลยไม่ต้องแจ้งสภาการพยาบาลเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลเอกชน ในกรณีนี้ต้องเข้าใจว่าสภาการพยาบาลเขา จะ ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลรัฐและก็เอกชน ก็คือมันไม่เกี่ยวว่าเป็นรัฐหรือเอกชน ก็คือ ไม่ว่าคน ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเราก็ตาม คนไทยก็ตาม ต้องการไปทำงานเอกชน เราก็ต้องมีใบประกอบไปยื่นเขาเหมือนกัน แล้วก็คอควายคือแสดงใบประกอบวิชาชีพจากประเทศฟิลิปปินส์ที่จบการศึกษามา ข้อนี้เก็บไว้ก่อน ข้องูปฏิบัติไม่แตกต่างจาก พยาบาลไทยเนื่องจากเป็นประเทศในอาเซียน ข้อนี้จากที่บอกไปว่าต่างชาติคือจะมีปฏิบัติต่างจาก คนไทยคือสัญชาติไทยอยู่2ข้อ แสดงว่าปฏิบัติไม่แตกต่างนี่ถือว่าผิด สรุปก็คือตอบคอควาย ก็คือ ที่บอกไปว่าสัญชาติไทยใช่ไหม ต้องท่องไป2อัน สัญชาติไทยคือ สอบ8วิชาเป็นภาษาไทย แล้วก็สมัครสมาชิกสามัญ ส่วนชาวต่างชาติจะทำเพิ่มอีก2ข้อก็คือ 1 ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจากประเทศที่ตนเรียนจบมา อันนี้เขาจบฟิลิปปินส์เขาก็ต้องมีใบประกอบ จากประเทศฟิลิปปินส์มา 2 คืออยู่เมืองไทยมามากกว่านะ หรือเท่ากับ6เดือน ก็คืออยู่5เดือนนี่ไม่ใช่แหละ 5เดือนครึ่งนี่ก็ไม่ได้ ต้อง6เดือนขึ้นไป โอเค ต่อไปมาดูหลังจากเราได้ใบประกอบวิชาชีพมาแล้ว เราก็ต้องมีการต่อใบประกอบวิชาชีพถูกไหม การต่อใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งระยะเวลาในการต่อก็คือจะต่อในระยะเวลา5ปี ซึ่งต้องใช้คะแนน CNEU 50 หน่วย 50 หน่วยนะ 5 ปี ใช่ไหม เราจะต่อครั้งหนึ่ง ก็ต้องใช้คะแนน 50 หน่วย ก็มาดูว่าการต่อ คืออันนี้อาจ คือในกรณีที่ จำเป็นตาราง คือ เขาเรียกว่ายังไง ในกรณีที่จำเป็นข้อความหรือท่องไป อาจจะทำให้ เอ๊ะ เราลืมเว้ย เฮ้ย ท่องไปลืม แต่คือแอดมินจะแนะนำว่าให้จำเป็นภาพ แล้วก็ตาราง คือส่วนใหญ่แล้วความจำของมนุษย์จะสามารถจำ ภาพจำ ตารางอะไรพวกนี้ได้ดีกว่าข้อความ ก็อาจจะให้มาจำกัน ในการ อย่างที่บอกไปนะ ก็คือต้องใช้หน่วย CMEU ถ้าหน่วยครบ ระยะเวลาต่อครบก็คือครบ 5 ปีก็ไปต่อได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร ชิลๆ เดินไปต่อสวยๆ 50 หน่วยแล้ว จะถึง 5 ปีแล้วก็ไปต่อ ซึ่งเราสามารถต่อได้ล่วงหน้า 180 วันนะ ก็ ต่อไปในกรณีที่หน่วยครบ แต่ว่าระยะเวลาต่อคืออย่างเช่นเกิน 5 ปีไปแล้ว แน่นอนว่าเราต้องไปสอบเพิ่มก็คือวิชากฎหมาย รู้ไหมว่าทำไมเขาให้สอบกฎหมาย เพราะเราจะได้จำได้ว่าต้องไปต่อภายในกี่ปี ใช่ไหม ก็คือถ้าเราสอบกฎหมายเราจำ เฮ้ย เราต้องไปต่อภายใน 5 ปีนะ ต่อไปเป็นในกรณีของ เฮ้ย หน่วยก็ไม่ครบ หน่วยมี 30 หน่วยเงี้ย ระยะเวลาต่อก็คือหมดไปแล้ว 5 ปีครึ่ง ก็คือเกินไปแล้วครึ่งปี 6 เดือนอะไรเงี้ย ก็คือต้องสอบใหม่หมด ง่ายๆเลยก็คือหน่วยไม่ครบ แล้วก็ระยะเวลาเกิน 1 ปี ง่ายๆเลยก็คือหน่วยไม่ครบเอ่ย เกิน 1 ปีเอ่ย ต้องสอบทั้ง 8 วิชาใหม่ จำได้ยัง คือง่ายๆเลยก็คือว่า เอ๊ะ อย่างแรกเลย จำไปใน 3 กรณีใช่ไหม ก็คือ สวยๆ คือหน่วยก็ 50 หน่วย ระยะเวลาเพิ่ง 4 ปี คือเกือบจะ 5 ปี ไปเดินไปต่อสวยๆ แต่ในกรณีที่ เฮ้ย หน่วยครบนะ แต่ลืมไปต่อ เกินมา 5 เดือน เกินมา 5 เดือน เราต้องไปสอบวิชากฎหมาย ทำไมที่บอกไปก็คือ เราจะได้จำได้ว่าต้องไปต่อใน 5 ปีนะ อย่าให้เกิน แต่ว่าในกรณีที่หน่วยก็ไม่ครบ เกินเวลาไป 1 ปีอย่างเงี้ย ก็คือสอบใหม่หมดเลยจ้า ล้างสมองใหม่ หลายคนนี่คือแบบไม่ได้ใช้นาน พอแบบลืมต่ออะไรเงี้ย คือ เฮ้ย ต้องไปสอบใหม่ 8 วิชา จำไม่ได้แล้วจ้า คือแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ต่อไปไปดูข้อสอบ ก็คือโจทย์จะถามเกี่ยวกับพยาบาลวิชาชีพ ลืมต่อใบประกอบอนุญาต เนาะ ก็หมดอายุความมาแล้ว 6 เดือน ไฮไลท์ 6 เดือน หมดมาแล้วนะ 6 เดือน มีหน่วยครบ นึกถึงคอนเซปต์เราเร็ว 6 เดือนมีหน่วยครบด้วย จะเข้าในกรณีที่เราจำในกรณีที่2 ใช่ไหม ก็คือเราจะสามารถ เขาถามว่าท่านจะสามารถไปต่อใบประกอบวิชาชีพได้ตามปกติหรือไม่ แน่นอนว่าหน่วยครบ ที่บอกไปหน่วยครบ แต่ระยะเวลาเกิน แสดงว่าเขาอยากให้เราจำได้ ถูกไหม ก็สรุปเลย ก็คือว่าไปต่อไม่ได้ ต้องสอบวิชากฎหมายใหม่ เฮ้ย เห็นแล้วแบบตอบได้เลยอะ เจ๋งปะล่ะ สรุปแล้วก็คือ ที่บอกว่าเขาอยากให้เราจำได้ว่า เอ้ย ไม่ควรต่อเกิน5ปี ไม่ควรปล่อยให้มันเลยเกิน5ปี เราก็ต้องไปสอบวิชากฎหมายใหม่ โอเค ก็วันนี้ก็ขอมาติวประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจอยากให้ติวเรื่องอะไรก็ที่บอกว่าสามารถทักคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้ หรือว่าทักส่วนตัวมาก็ได้ทางเฟซหรือว่าทางไลน์ก็ได้ แล้วก็วันนี้จะมาฝากหนังสือเกี่ยวกับเป็นหนังสือเกี่ยวกับแบบทดสอบ ก็คือเป็นหนังสือฝึกทำข้อสอบนี่แหละ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบทดสอบ ก็คือจะมีแบบทดสอบให้ทำ แล้วก็อธิบายว่า เอ้ย ทำไมเฉลยข้อนี้ อธิบายแนวคิดคร่าวๆ แล้วก็มีวิธีสอดแทรกวิธีจำไปบ้าง ก็คือเหมาะสำหรับกับคนที่อ่านหนังสืออะไรจบแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็มาแบบสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากเพจเตรียมสอบสภาการพยาบาลไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็หวังว่าทุกคนจะแนะนำมาจะได้รู้ว่าต้องทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ ขอบคุณค่ะ